ขวาครับเริ่มนะครับในรุ่นของ hardcore ครับ เป็นคิวของหมายเลข 81 ครับเฉลิมพันธ์พรหมสุขครับกับ อภิชาติแบบสวัสดิ์ครับทรัพย์สยามอะไหล่ยนต์ อุหนูไป NPV จบ 3SS ไปครับเฉลิมพันธ์นี่มีคะแนนรวมมาที่ลำดับที่ 12 ครับ มาดู S นี้ครับว่าจะไปคะแนนขึ้นมาได้หรือเปล่าครับใน SS ที่ 4โอ้โหเปิดโค้งมาครับสวยจริงครับเริ่มเป็นคาราเมลแล้วครับตรงนั้นครับโอ้ยเริ่มเป็นคาราเมลแล้วตรงนั้นมาดูจุดตายหนึ่งจุดครับจะดักซับสยามอยู่หรือเปล่า ค่อยโดดอาส่งเนก่อนครับส่งแขกก่อนครับ จังหวะนี้ จอดลงไปปิดรถ ตะแคง ยังไงครับอยู่เลยครับอยู่เลยครับอยู่ตรงนั้นเลยครับยังครับแต่งตรงทรงเครื่องก่อนครับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ไม่ไปแล้วครับ หลังๆเครียดครับในรุ่นของ hardcore ครับ เนื่องจากคันแรกๆนี่ปั่นไว้เป็นร่องค่อนข้างลึกครับ ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่รถสูงประมาณเกือบเมตรกว่าครับเกือบ2 เมตรนี่ จมไปเมตรครึ่งกระบะครับ นี่ถ้าเรียกได้ว่า co-driver นั่งอยู่ในรถนี่โหติดน้ำอ่ะ โหติดน้ำเลยครับ แต่นี่ออกแบบสนามโดยนักเจี๊ยบครับรู้แล้วครับว่านักแข่งจะต้องเอียงครับเลือกเอียงฝั่งคนขับครับ โอ้ไวครับ ถือว่าวินอยู่ครับสำหรับเฉลิมพันธ์พรหมสุขครับซับสยามครับ โอ้เลือก2ดอกครับวิน2ทีครับ เดี๋ยวครับพอปั่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทรายมันลงไปกองแน่นอีกเหมือนเดิมแน่นอนครับ ไปอีกได้แน่นอนครับ เอาแน่นอนเอาแม่ไม่ได้จริงครับ
สนามแบบนี้นะครับ วินสัก2 คัน3 คันพอคันที่4คือเหมือนทำหน้าพักดินน่ะมันเต็มไง
เรียบ
คันที่อันนั้นไปได้ต่อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอใครไปติดวินสักคันหนึ่งข้างหลังตามอีก มันจะเป็นอย่างนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ดูจังหวะใครครับนี่ก็คือ
ขึ้นมาแล้วครับสำหรับซับสยาม
สนุกขึ้นมันมีถีบกันขึ้นถีบกันลงครับแต่ละ S นะครับ ทั้งที่ S เดียวกันบางคันวินบางคันไม่วินบางคันวินบางคันไม่วินเนี่ยมันสลับกันอยู่
50 เมตรสุดท้ายครับสำหรับซับสยามก่อนจะไหลเข้าไปกดเวลา
ครับ มาแล้วเข้าจุดสตาร์ทแล้วครับ เอาจุดกดเวลาครับ
แล้ว คันต่อไปครับในรุ่นของ hardcore ครับ
มันกว้างเกินบนสตริงเนี่ย
นะเดี๋ยวน้าถามผมดีกว่าผมรู้จักวงอานัทไหม
ให้มันแคบหน่อย
โอ้
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโต้งเพื่อนกันครับ 4x4 ครับ
เพื่อนกันครับไปแล้วครับ
คะแนนสะสมเมื่อจบ3 S นี่ยังอยู่ในลำดับที่10ครับ ยังติด top 10 อยู่ครับดีวันดีคืนจริงครับสำหรับพี่โต้งครับ มีโอกาสนี่สนามราชบุรีนี่ผมขอไปเยือนยันถิ่นหน่อยได้ไหมครับเห็นเขาว่าเตรียมน้ำมะพร้าวไว้ให้พี่กับผมแล้วนะ
เอาไว้ล้างหน้า
เอาไว้ล้างหน้าครับพี่
ผมไม่ชอบครับพี่ ผมยังไม่อยากใช้ฮะ ผมยังอีก40
อ๋อ
ปีครับถึงจะใช้
เดี๋ยวค่อยใช้
ครับ
ดูครับดูว่าเขาจะโผล่มาจากป่าได้หรือเปล่าครับสำหรับต้องเพื่อนกัน4x4ครับ
อะไร80เบอร์88แข่งหรือยัง พี่
88 88วิ่งไปยังครับ88น่าจะวิ่งยังครับ
ยัง
ยังครับ อีกประมาณ 4-5 คันครับ88ครับสายผู้เลยครับเดี๋ยวจะวิ่ง
ทีมจากสุราษฎร์ธานี
S ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น
S ที่4
รุ่นเที่ยวป่าแล้วก็รุ่น hardcore ครับวิ่งใน S ที่4ครับ
S ที่3ที่4
S ที่
S ที่4
ใช่ครับ S ที่4แล้ว5กับ6ครับเราจะพาแก๊งนี้ครับไปตกเนินโคตรครับ
ไม่ วันนี้ S ที่3เมื่อวานวิ่งไป1 S คือ S ที่ 4
S เนี่ยครับ S4 ครับถูกครับ
ถูกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าของวันนี้
เป็น S3 ครับ
ครับ เดี๋ยวเหลืออีก2 S นะครับสำหรับวันนี้
จีแข่งไปยังครับคุณทองบุญทองครับยัง
ยังครับ ตัวเด็ดๆอยู่ข้างหลังทั้งนั้นเลยครับ
หลังทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
พี่โอเพื่อนกันเอ่ยพี่จีมหาชัยเอ่ยหนุ่ยเอ็นบีเอ่ยนี่ครับสอสมุย
ตอนนี้เพื่อนกันหายไปไหน หายไปในป่าเงียบอยู่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทีมงานเพื่อนกันครับส่งดูแลหน่อยครับ หายไปในป่าแล้วครับ ก็บอกแล้วให้เอาเข็มทิศเข้าไปด้วยเวลาหลงป่าก็ดูเข็มทิศ
คือโผล่มาแล้ว
มาถ่ายทำครับ
ไม่รู้ไปจอดคุยอะไรกันวางแผนไปจอดวางแผนกันอยู่
น่าจะเจอของป่าครับหากินอยู่ครับคุณต้องครับ
ไป มาแล้วครับ
นี่กาดนี่แกชวนเราเข้าป่าอยู่นะ
ใช่
เพื่อนกัน4x4ครับ
อ๋อ เอา
อ้าวยังไงลองก่อนลองก่อน
ลองไหมลองไหมเอาลองนะ
ยังไง ลองก่อนต้องลองครับ
ไม่ได้คุยกันเมื่อกี้จอดในป่าไม่ได้คุยกันมาว่าจะ
ไม่ลองไม่รู้ครับ ลองไม่รู้ครับเปิดหน้าซ้าย
นี่ครับเปิดไปแล้วครับ
ได้พลิกรถสวยครับ
ไปแล้วโอ้โหไม่ไปครับ ไปไหน
โคเดเวอร์ไปลาก
ไปลาก
ไปครับโคเดเวอร์ละไปลากวินเลยครับ
ว่าลึกๆนะฮะไอ้ลงซ้ายที่แรกได้ยังไม่เอียงขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ รถไม่ไปครับโคเดเวอร์ไปครับไปลากวินเดี๋ยวนี้ครับ ยังอีก
เอาแล้วฮะ
ยังยืนมองอีกไป
ทีมหลังๆต้องวางแผนกันใหม่ครับพอทีม
แล้ว
หัววินตรงกลางไม่วินครับตรงท้ายเริ่มวินนะครับ
หัวผ่านหมดครับอย่างนี้เนี่ยหัวตารางนี่ยืดคะแนนออกไปอีกครับเอาแล้วครับ
โอ้ ครับ
เกมกลางๆตารางนี่หนุกครับ จะตามก็ตามไม่ทันครับต้องรอหัวพักอย่างเดียวครับพี่พล
ยังครับ บาสยังเหลืออีกครึ่งของครึ่งการแข่งขันนะครับยังมีโอกาสถีบกันขึ้นมาได้ครับ
ถูกต้อง รายการ Khanom Offroad นี่เราทำการ ทั้งหมดนะครับ8 SS ครับทุกรุ่น
ครับ
และที่วิ่งกันอยู่นี้คือครึ่งทางครับ SS ที่ 4 ครับ
ครับ
ผู้ชมนี่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ครับ
โอ้โหแดดร้อนมาก
ถ้ายืนในร่มแล้วมองไม่ชัดนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับกดเจอเลยครับ MT เจริญยนต์ครับ
ครับเราตอนนี้เราทำการไลฟ์กัน2รุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยว ถ้าจะได้ชม Super Open นะครับที่รถแมคโครกำลังวิทน้ำอยู่ครับเพราะว่า โทรบอกว่าสงสาร ดินมันร้อนก็เลยเอาน้ำไปใส่ให้อีกให้มันจะได้
ขึ้นมาแล้วครับสำหรับโต้เพื่อนกันครับนี่ครับในจอครับดูในจอครับพี่
เย็นๆ ครับ ขึ้นมาแล้ว
อีก50เมตรสุดท้ายครับ
เข้าป่าไปแล้วครับ
พี่โต้งจะกดเวลาหยุดครับสำหรับเพื่อนกัน 4x4 จะรักษา
โผล่ออกจากป่ามาแล้วครับ
1 ใน 10หัวตารางได้หรือเปล่าครับสำหรับโต้งเพื่อนกัน
ยังมีโอกาสทุกๆทีมนะครับยังมีโอกาส
ยังมีครับพี่โต้งสู้ๆครับขนมไม่หมูใช่ครับขนมไม่ขนมไม่ใช่ขนมครับอย่าคิดมาเคี้ยวกันง่ายๆครับ
ครับ ได้แพงเพราะพี่เจี๊ยบเตี๋ยวพี่เจี๊ยบช่วยอีกครึ่ง
นะ
พี่เจี๊ยบบอกเดี๋ยวแบ่งให้ลูกมึง
นะ
น้านั่งสบายในห้องแอร์อย่างเดียวเลย
ผมว่าน้ามึงข้ามมาช่วยผมหน่อยดีกว่านะ <laughs> ผัดกัน
นะข้ามสลับมั้งนี่เดี๋ยวจะให้ไปดูสนามไม่ใช่เหรอ
FC เขาพิมพ์มาอยากได้เสียงนะเจี๊ยบ
โหไม่ต้องกู้แล้วเนี่ย
เสียงขาดหายครับสัญญาณไม่ชัดครับยังไงเช็คสัญญาณด้วยครับ
ขอไม้สองตัวมันตีกันครับ
FC พิมพ์มาครับอรวรรณบุญกิจบอกว่าสัญญาณไม่ชัดเลยครับสัญญาณไม่ชัดค่ะเสียงขาดหาย เวียนหัวแทนเลยครับใช่ครับ ขอพาราสัก2 เมตรครับตอนนี้ หรือไม่ก็น้ำ <laughs> ยงยศการช่างวิ่งไปยังครับหมายเลขอะไรครับยงยศการช่างไม่แน่ใจครับ ตอน ท่านไม่ ของ หมายเลข8ครับ
ซุปเปอร์จบแล้วเหรอครับ มันดึงแมคโครโยกเลยครับ เดี๋ยวเชือกป่ากับซุปเปอร์ครับไปรออยู่ที่รางคู่ครับยังไม่ต้องปล่อยนะครับ ในรุ่นของ hardcore ครับ ผ่านไปทั้งหมด 12 คันแล้วยังเหลือทำการแข่งขันอีกทั้งหมด 10 คันครับ อย่าไปไหนกัน พอครับ
เต็งยังอยู่เลยครับสำหรับโอเพื่อนกันครับ 4x4 ครับ นี่ครับจีมหาชัยก็ยังอยู่ครับ โตก็ยังอยู่ครับ สอง โอ้โห ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยครับที่อยู่ คืนนี้ครับ คอนเสิร์ตใหญ่ครับวงร้อยเกาะครับกับวงอานัทครับ FC นะครับเตรียมรอเลยครับ อานัทนี่ดังมากครับ แต่ช่วยบอกผมหน่อยมันดังเพลงอะไรครับ อ๋อสารกยา ผมรู้จักแต่อาบังครับ <laughs> กลับไปแล้วครับ50 เมตรสุดท้ายครับสำหรับหมายเลข88ครับชนะทิพย์ครับจากสหายผู้เล แดดเริ่มไล่ทีมไลฟ์สดแล้วครับตอนนี้ ลมมันเริ่มไปหน้าครับ หมายเลข55ครับ ยังครับยังไม่ออกจากป่านะครับสำหรับหมายเลข55 ออกมาแล้วครับหมายเลข55คะแนนรวมสะสมอยู่ในลำดับที่5ครับถือว่าอยู่หนึ่งในไฟแบบ รักษา เอสครับ มาดูจุดตายครับน้ำยาจุดนี้ ยังไงครับ วิ่งจับ ไม่ครับเอาไปครับจับไม่วิ่ง ไปเฉยครับเฉยครับไปเฉยเลย นิดเดียวครับ จับไปมันจมครับแล้ว โอ้ยนี่ตกขึ้นหัวอันดับดีขึ้นแน่ครับ โอ้โหทำได้เร็วมากครับสำหรับหมายเลข55ยังครับเบรกรถครับขึ้นรถต้องคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะเคลื่อนรถออกไปได้ เร็วครับถือว่าเร็วครับ จะรักษาตำแหน่งคะแนนรวมในลำดับที่5ได้หรือเปล่าครับ ตากล้องผมครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพจริงครับ โอ้แม่งจบทหารพรานชัวร์ครับ ว่าจบทหารพรานชัวร์
เปลี่ยนกล้องไปสลับกล้องไปที่อื่นก่อนได้ไหมขอเปลี่ยนทางก่อน
นาวิกเก่าชัวร์ โอ้แกโคตรซุ่มอ่ะแกโคตรซุ่มอ่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับ ทีมใหญ่ครับทีมนี้ครับจากราชบุรี ออกไปแล้วครับ จะไล่เวลาขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ เอ็ดเมื่อกี้ท่าทางจะ พลาดไปครับ โอ้เร็วครับจังหวะนี้เร็วครับ ขี่ได้ร้อยว่าร้อยว่าคนใต้เขาบอกร้อยว่า ร้อยว่า ต้นแหล่งใต้ได้ไหมอ่ะ เราแหล่งใสเราต้นนี้อายา ร้อยว่าร้อยว่า อ๋อใช่ พี่คนเดียวนะผมไม่ได้แล้วพี่ <laughs> ระยองพี่ ระยองทั้ง มาแล้วครับ โอ้ยเซเซเซดิฟดิฟดิฟมาเลยครับ เดี๋ยวมาดู ผมอยากเห็นเพื่อนกันในหลุมนี้ครับแกไม่วินครับสโลแกนเพื่อนกันครับ ดูครับดูแกดันครับดูพี่โอครับดูพี่โอครับ ไม่หลุดครับค่อยๆครับ แหมเดี๋ยวภาคเดี๋ยวจะหาว่าแนะนำครับ เดี๋ยวจะภาคหาว่าแนะนำครับให้เขาวินไปครับนั่นแหละครับ <laughs> ดีแล้วครับ
ดินทรายนี่ยิ่งดินโนบัส
โอ้ถ้าปั่นแรงนี่คือฝังตัวเองครับ เหมือนเอาตัวเองลงไปอยู่ในหลุมแล้วขุดจอบอ่ะเอาฝังตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้ามันไปถ้า ครับ แต่ถ้ามันไปได้มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่ถ้ามันหยุดมันไม่ไหวนี่คือไปปั่นปุ๊บเรียบร้อยเลยลงแล้ว
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
เก่าเลย
จมครับ
ถ้าเป็นผมนะผมใส่ทุ่นไว้ข้างล่างข้างหลังไอ้ใต้ท้องอ่ะพอลงน้ำปุ๊บล้อมจะลอย ไม่ผิดถ้าใส่ทุ่นไว้พอลงน้ำปุ๊บล้อจะลอยแล้วก็ลอยไป เออเนาะแล้วก็ตีน้ำเอาล้อตีน้ำไปเรื่อย
เอางั้นอ่ะพี่แข่งเรือเถอะ ถ้าอย่างนั้นพี่แข่งเรือเถอะ เร็วครับ ถือว่าเร็วครับ จะรักษาอันดับ4ได้หรือเปล่าครับ
โอ้พี่โบสั่งหน้าดูเลยพี่โบเรา โอ้โห
โอ้โห ขับโหดเหมือนโกรธใครมาครับ สำหรับเพื่อนกัน4x4ครับ เวลาดีครับยังต้องรักษาตำแหน่ง หัวตารางเพื่อที่จะคั่วแชมป์ไว้ให้ได้ครับ คะแนนรวมอยู่ในอันดับ4ครับตอนนี้50 เมตรสุดท้ายครับ ออกมาเรียบร้อยครับกดเวลาครับ จะรักษาตำแหน่งอันดับ4ไว้ได้หรือเปล่าครับ